สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาวินพระเครื่องนะครับ เช้าวันแรกก็เริ่มจากการ ไปส่งพระให้ลูกค้า แล้วก็มาถึงที่ไปรษณีย์เรียบร้อย เตรียมตัวขึ้นไปส่งพระ หลังจากไปส่งพระเสร็จเราก็จะมีนัดไปดูพระกันครับ มาดูกันว่าวันนี้ได้พระอะไรกันบ้าง แล้วก็เจอลูกค้า ที่ได้นัดกันเป็นที่เรียบร้อย วันนี้นัดมาดูข้างๆโรงเรียนครับ มาดูกันว่าได้อะไรกันบ้างวันนี้ เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อผินะครับ ก็เรียบร้อยครับ ได้เช่าซื้อกันเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันว่าได้พระอะไรบ้าง อ่า องค์แรกนี้ก็คือพระสูตรเหล็กนะครับ พระสูตรเดียว โอเคครับ สวยเดิม องค์ที่สอง องค์ที่สองต่อไปเป็น วัวสิงครับ วัวสิง ออกจากกุนะครับ องค์นี้เป็นพระกุ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ อันนี้เป็นเต่าวัวปลดหนี้เต่าวัวครับ สองขีด สภาพสวยร้อยนะครับ ถือว่าคมกริบ ไม่มีตำหนิใดๆ ถือว่าวันนี้ได้ซื้อขายวัตถุมงคลเป็นที่เรียบร้อย สุดยอดครับ